ลงกะเดี๋ยวผู้ใหญ่สมบูรณ์เอามีดให้ผู้ใหญ่สมบูรณ์เล่ม
เอาละครับต่อไปเป็นน้าโยไฮสปีดนะครับ
แกลงกะ นี่
ครับ
ปิดท้ายเลยเด้อผู้ใหญ่สมบูรณ์ปิดท้าย
เริ่มได้
หนึ่ง
เหล็กวานาดิสโฟนะครับหรือว่า V4 ของเรานะครับ
สอง นายโยครับเตรียมขอเสียงปรบมือหน่อย
โอ้โหคมหวานครับ
โอ้ระดับนิดนะ จะนี่กะ แต่ละคนนี่ฟันมีดที่เหมือนกันนะฝั่งพัดเร็วต่ำจับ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 ผ่อนเมื่อนั้น โอ้แข็งไปนะมันถ้าต้านนะเป็นว่า อันนั้นนะ ฟันกับราคาพิเศษมันนะกะสมัครแบงค์นะฮะฟัน
ผ่าน
ไปนู้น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 
สไลด์แกนกระดาษสองครั้งสองครั้งสไลด์สองครั้ง
ตอดกระดาษครับ นี่นะ
ผ่าน
นี่นะ
ผ่านต่อไปเป็นไม้ดำแดงไม้นิ้ว
มีดมันจะมางามมันจะเลี่ยมจิ้วนะ
ปั๊บ
มีดดาวอังคาร
ลูกกอล์ฟ
ได้หน่อย
โดนสอง แทงครับ
แทงค่ะ
แทงขวด
ลงมาลงมา
ขอแค่โดนขอแค่โดนขอแค่น้ำออก
มีดมันเลี่ยมอ่ะ
ผ่าน
นี่แน่
ผ่านต่อไปฟันขวด เยี่ยม
นั่นก็
เยี่ยม
สุดยอดสุดยอด แค่พูด
สุดยอด
ได้แค่ละ
ได้แชมป์ละได้แชมป์ละได้แชมป์ละ
ซอยค่ะซอยสี่
สี่ครั้ง
ถ้าลบ15นี่ฟ้าแข่ง3 รอบนะ2 รอบนะ
ตรวจเช็คด้วยว่าขาดหรือเปล่า
เฮ้ยโดนวางยาละโบเฮ้ย โบโดนวางสนุกละ
สามอีกครั้งหนึ่ง
เมาแต่กินเหล้าหรือเมาตะตังกันเด้อ ต้นการมาปลาอยู่บนนู่นนะ
ขวดน้ำครับขวดน้ำ
ไอ้ยายอดกับกระปุกออมสินนี่ที่กลักกลักกลัก เต็มอ๋อนี่แหละด้านพิสูจน์กำลังเนี่ยด้านไม่ตั้งเนี่ย นี่แน่ เราหมด พื้นห้อง นี่ด่านปราบเซียนนี่คือด่านไม่ตั้งยากที่สุดนะครับ นี่ ด่านปราบเซียน
ค่อยๆซอยค่อยๆซอย
สู้ๆค่ะ
เก็บไม่ไว้แข่งปีหน้านะ
ช้าๆแต่เน้นๆค่อยๆซอย
นะ บอแข็งๆกะปีหน้ามันก็จะแข็งกะ
ปีหน้าต้อง
ถ้าแข่ง อันนี้ลาไปหลายล้านละเยอะไหมของมึงไป ไม่ตามกันนะ แข็งต่อไม่อันนี้จ้ะ
ดาไม้ตั้งเป็นไม้ยูคาผสมไม้กระถินนรงค์นะครับประกบกันนะครับเป็นไม้หน้าสามประกบกัน2ท่อนครับ
เอาไปจับขัดอย่างนี้กันหน่อย
มันจะมีการเด้งการดีดนะครับมีความยืดหยุ่นนะครับ
น้ำที่เก้าดีทิพย์
ตั้งคมหนา
ถ้าบอกว่าก็มา500
ตั้งคมหนา
อัน
ยังอื่นได้หมดแต่ไม่มาได้
ประมาณ200
ไกลละไกลละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ได้อยู่
เดี๋ยวมาแดดเนาะ
ปักไม้ปักไม้ปักไม้ เดี๋ยวก่อนกำแป๊บนึง ปักไม้
เพิ่มเวลาไป1 นาที
ลำดับต่อไป
โทษแต่โทษ
น้องเฟิร์ส จากแพร่
ขอเวลานอก
ขอเวลาหน่อย
เตรียมตัว
เวลาไป30 วิอ่ะ ครับผม
นี่แน่
ได้
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
ได้
มีดผมแล้วว่ะ
เข้า
ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
รอด
ผมอยู่เนี่ยบอกผมจะได้ผมอยู่
อันนี้ตั้งมาฟารอดได้เพราะ
ผมอยู่ผมอยู่
เนี่ยเจ๊สู้ไหนสู้มันอะไรอย่างกับนี่นะ
โอ้นี่แท่มพารอดนี่
ซ่าทำน้อยน่ะ
มันเอาตั้งไว้พารอดอย่างเดียวนะ
เอา
อันนั้นมาหึง
ต่อไปกระดาน AC
เอากระดาษกระดาษ
เปิด
กรรมการลบก่อน
เยี่ยม
เยี่ยม
ไม้ปิด
เอาเหลืออีก2 เล่ม
น้ำอันน่ะ เปลี่ยนแบนกัน
เดี๋ยวกันแข่งจบกัน ฮะ โอ้ โอ้
หมดเวลา
สุดยอด
รักเกินด้าน
ลบไปแต่ได้นี่30เหลือ
เหนื่อยไหมครับนายโยเหนื่อยไหม
บอกไม่ตั้งให้นะ
ไม่เลื้อย
ตั้งผ่านตั้งผมหนา
เราก็ช่วยแล้วว่า